สวัสดีครับผมสืบเนื่องจากมี เอฟ ซี เคยถามมานะครับว่าน้ำหมักเนี่ยมันเกิดหนอนเราจะทำยังไงดี ซึ่งผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบทำน้ำหมักไว้ใช้เองนะครับ น้ำหมักที่เห็นในถังเนี่ยเป็นน้ำหมักสูตรจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรพิเศษนะครับ เป็น กลุ่มยอดพืชผักที่มีไนโตรเจนสูง แล้วก็มีเชื้อราไตรโคเดอร์มา แล้วก็มีแคลเซียมโบรอน แล้วก็มีพวกจุลธาตุเสริมใส่เข้าไปด้วยนะครับ มีจาวปลวกด้วย ปัญหาก็คือเราหมักไปนานๆจะเกิดหนอน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากเจอหรือถ้าอยากเจอน้อยเนี่ยมันก็มีวิธีอยู่นะ เดี๋ยวคลิปนี้จะบอกครับ เข้าเรื่องกันเลย ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็มีหน่อไม้เกิดขึ้น ไปเอาหน่อไม้มาครับ มาสับเพื่อจะดองนะครับ อันนี้หน่อไม้ที่เอามาสับเพื่อจะดอง ในการดองเรา ก็ต้องแช่น้ำนะครับ แช่น้ำไว้สักสามคืน ประมาณนั้นค่อยเอามาขยำกับเกลือ คือการทำหน่อไม้ดองนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็เอาน้ำที่เหลือจากการแช่หน่อไม้เนี่ยเอาไปเทใส่ถังหมัก แบบในคลิปนี้เลยครับ เอาไปเทใส่เลย นะครับ วิธีการนี้บอกได้เลยว่าผ่านไปประมาณไม่ถึง สามสิบ นาที หนีกระเจิงครับ เพราะว่าในหน่อไม้เนี่ยมันจะมีไซยาไนด์นะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีไนโตรเจนด้วย เพราะว่า เป็นพืชที่งอกไวนะครับ เหมือนกล้วยเลย ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเอาหน่อไม้มาหมักด้วย เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพน้ำหมักอีกทางหนึ่งไล่แมลงได้ด้วยนะครับ เพราะว่า ขนาดหนอนยังหนีแมลงจะเหลืออะไรนะครับ นี่เป็นน้ำหมักสูตรที่ผมทำพิเศษขึ้น เอาไว้ฉีดพ่นมันสำปะหลัง ฉีดพ่นพริก ฉีดพ่นไม้ผลต่างๆได้หมดเลย และก็วิธีการนี้ ก็คือวิธีการไล่หนอน แถมยังเพิ่มประสิทธิภาพน้ำหมักได้ด้วย ลองนำไปใช้ดู เห็นผลทันที สวัสดีครับผม